11 การค้นพบทางวิทยาศาสตร์ที่น่าทึ่งที่สุดแห่งปี 2023 และ 2024 ความก้าวหน้าในอวกาศและเวลา การเกิดของสิ่งต่างๆ หรือสิ่งมีชีวิตต่างดาวที่มีแนวโน้มในทางที่ดี วิทยาศาสตร์ไม่ทำให้ผิดหวังในช่วงการปฏิวัติครั้งล่าสุดของเราที่โคจรรอบดวงอาทิตย์ ในปีแห่งความสำเร็จอีกปีหนึ่งในวงการวิทยาศาสตร์ นักดาราศาสตร์ได้เปิดเผยการค้นพบใหม่เกี่ยวกับจักรวาล นักชีววิทยาได้แกะสลักแผนที่สิ่งมีชีวิตบนโลกของเราได้ชัดเจนยิ่งขึ้น และนักบรรพชีวินวิทยาก็ได้วาดภาพ ไดโนเสาร์ที่เคยอาศัยอยู่บนโลกเมื่อหลายล้านปีก่อนได้ชัดเจนยิ่งขึ้น งานวิจัยทางวิทยาศาสตร์ล่าสุดของมนุษย์ยังคงสร้างความน่าสนใจ และเปิดเผยปริศนาใหม่ๆ ที่ต้องไข 1. นักดาราศาสตร์ตรวจพบริ้วคลื่นขนาดใหญ่ในโครงสร้างของกาลอวกาศ นักวิทยาศาสตร์ตรวจพบคลื่นความโน้มถ่วงความถี่ต่ำที่เคลื่อนตัวผ่านกาแล็กซีเป็นครั้งแรก คลื่นความโน้มถ่วงในจักรวาลนี้น่าจะเป็นเสียงสะท้อนจากหลุมดำมวลมหาศาลที่โต้ตอบ และรวมตัวกันห่างออกไปหลายพันล้านปีแสง กลุ่มนักวิจัยนานาชาติค้นพบคลื่นจักรวาลนี้ โดยการวัดการเปลี่ยนแปลงเวลาเพียงเล็กน้อยในสัญญาณวิทยุจากดาวพัลซาร์ ผลการค้นพบบ่งชี้ว่ามีหลุมดำขนาดยักษ์ในเอกภพยุคแรกมากกว่าที่เคยคาดไว้มาก และการศึกษาคลื่นความโน้มถ่วงประเภทไทยนี้ต่อไปอาจช่วยไขความกระจ่างเกี่ยวกับต้นกำเนิดของเอกภพของเราได้ และอธิบายสสารและแรงที่มองไม่เห็นซึ่งเป็นพลังงานขับเคลื่อนเอกภพได้ดีขึ้น 2. เครื่องถอดรหัสสมองแปลความคิดของมนุษย์ให้ความหวังแก่ผู้ที่สูญเสียการพูด แม้ว่าในทางเทคนิคแล้วระบบนี้จะไม่ใช่เครื่องมืออ่านใจ แต่บรรดานักวิจัยจากมหาวิทยาลัยเท็กซัสที่ออสตินได้รายงานผลงานอันปฏิวัติวงการด้วยระบบ AI โดยแปลกิจกรรมของสมองของบุคคลเป็นข้อความต่อเนื่องในห้องแลบ ตัวถอดรหัสความหมายนี้ไม่จำเป็นต้องปลูกถ่ายทางศัลยกรรม แต่จะใช้การสแกน MRI เพื่อตรวจจับกิจกรรมของสมองที่ตอบสนองต่อสิ่งต่างๆ เช่นพอดแคสต์หรือภาพแทนที่จะให้การถอดเสียงแบบคำต่อคำ ระบบถอดรหัสสมองจะสร้างพจนานุกรมของรูปแบบกิจกรรมของสมองโดยอิงจากการตอบสนองของบุคคลต่อคำหรือภาพบางภาพ จากนั้นจึงใช้พจนานุกรมนั้นเพื่ออ้างอิงกิจกรรมของสมองกับสิ่งอื่น ๆ ที่บุคคลนั้นกำลังคิดอยู่เทคโนโลยีนี้ ซึ่งอาศัยอัลกอริทึมการสร้างภาษาของ AI นั้น ยังอยู่ในช่วงเริ่มต้นแม้ว่าจะได้ตั้งคำถามอันน่าปวดหัวเกี่ยวกับความเป็นส่วนตัวทางจิตใจ และจริยธรรมในสถานการณ์ที่ไม่สมัครใจแล้วก็ตามอย่างไรก็ตาม งานวิจัยนี้ให้ความหวังใหม่แก่ครอบครัวของผู้ที่มีความบกพร่องทางการสื่อสาร 3. วาฬโบราณอาจเป็นสัตว์ที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมา หลีกทางให้วาฬสีน้ำเงินสัตว์ในวงวาฬโบราณที่มีชื่อว่า Perucetus colossus อาจเป็นสัตว์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดเท่าที่มีมาการวิเคราะห์กระดูกฟอสซิลของวาฬโบราณ ที่เคยว่ายไปมาตามชายฝั่งของเปรูเมื่อกว่า 37 ล้านปีก่อน ชี้ให้เห็นว่าสัตว์ชนิดนี้อาจมีน้ำหนักมากกว่า 300 ตัน และยาวประมาณ 60 ฟุต หากมันหนักจริงตามที่นักวิทยาศาสตร์คาดไว้ มันคงเป็นสัตว์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมา วาฬสีน้ำเงินแม้จะยาวกว่าโดยยาวประมาณ 100 ฟุต แต่กลับมีน้ำหนักเพียงประมาณ 200 ตันเท่านั้น 4. ทีเร็กมีริมฝีปากทำให้ภาพลักษณ์ของเราที่มีต่อไดโนเสาร์ตัวนี้เปลี่ยนไป ไทแรนโนซอเร็กและไดโนเสาร์กินเนื้อชนิดอื่นๆ น่าจะมีริมฝีปากที่แตกต่างจากที่คาดไว้ โดยมีริมฝีปากที่ปกปิดฟันที่น่าเกรงขาม ทีมนักบรรพชีวินวิทยาได้ข้อสรุปที่น่าตกใจ หลังจากศึกษาสัตว์ยุคก่อนประวัติศาสตร์ที่มีลักษณะคล้ายกันในปัจจุบันซึ่งรวมถึงนก และสัตว์เลื้อยคลานควบคู่ไปกับรายละเอียดที่ทราบเกี่ยวกับกายวิภาคของไดโนเสาร์ พวกเขาเขียนว่าทีเร็กและไดโนเสาร์กินเนื้อที่เกี่ยวข้องน่าจะมีเนื้อเยื่ออ่อนที่ปกคลุมฟันที่แหลมคมของมันเพื่อปกป้องปากของสัตว์ และรักษาฟันให้อยู่ในสภาพที่ดีที่สุดสำหรับการโจมตี 5. เครื่องมือหินอายุ 3 ล้านปีเผยให้เห็นความชาญฉลาดของญาติที่ไม่ใช่มนุษย์ของเรา นักโบราณคดีได้ขุดพบเครื่องมือหินที่ฝังอยู่ข้างๆ ซากดึกดำบรรพ์ของโฮมินินที่ชื่อว่าแพรันเทรเพิสซึ่งเป็นบรรพบุรุษของเผ่าพันธุ์เราที่ไม่ใช่มนุษย์การค้นพบเครื่องมือเหล่านี้ ซึ่งอาจมีอายุถึง 3 ล้านปี นั้นเป็นหลักฐานที่บ่งชี้ว่าโฮมินินที่ไม่ใช่มนุษย์ได้พัฒนาเทคโนโลยีหินขึ้นมา ยิ่งไปกว่านั้นยังบ่งชี้ว่าการพัฒนาเครื่องมือมือกิจขึ้นเร็วกว่าที่คิดไว้ก่อนหน้านี้โดยแพรันเทรเพิสมีฟัน และขากรรไกรขนาดใหญ่ดังนั้น แนวคิดเกี่ยวกับการใช้เครื่องมือหินจึงถูกปัดตกไปเป็นส่วนใหญ่ เนื่องจากเครื่องมือเหล่านี้ไม่จำเป็นสำหรับการแปรรูปอาหาร เอมมาไฟสโตนนักมานุษยวิทยาโบราณจากพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ธรรมชาติคลีฟแลนด์ ผลการค้นพบล่าสุดนี้ดูเหมือนจะหักล้างข้อสันนิษฐานดังกล่าว 6. โลกที่สาบสูญอาจผลักดันต้นกำเนิดของชีวิตที่ซับซ้อนให้ถอยหลัง เบาะแสทางเคมีที่สกัดได้จากหินโบราณในออสเตรเลียและที่อื่นๆ แสดงให้เห็นว่าเซลล์ที่ซับซ้อนนั้นมีอยู่ทั่วไปแล้วเมื่อประมาณ 1,600 ล้านปีก่อนถึง 800 ล้านปีก่อน ซึ่งสนับสนุนทฤษฎีเกี่ยวกับไทม์ไลน์ของต้นกำเนิดของสิ่งมีชีวิตที่ซับซ้อนซึ่งเกิดขึ้นเร็วอย่างน่าประหลาดใจ วิวัฒนาการของยูคาริโอตซึ่งเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีนิวเคลียสของเซลล์ที่กำหนดไว้อย่างชัดเจน นั้นพิสูจน์แล้วว่าเป็นสิ่งที่ยากจะเข้าใจได้เป็นส่วนใหญ่ ดังนั้นทีมวิจัยระหว่างประเทศจึงเลือกใช้กลวิธีใหม่ นั่นคือการตามล่าหาผลพลอยได้จากโมเลกุลที่ยูคาริโอตใช้ในการสร้างเยื่อหุ้มเซลล์ พวกเขาให้เหตุผลว่าหากพวกเขาสามารถค้นพบหลักฐานดังกล่าว ในตัวอย่างหินโบราณได้ นั่นอาจเป็นหลักฐานที่บ่งชี้ถึงการมีอยู่ของยูคาริโอตตัวอย่างที่เก่าแก่ที่สุดของโมเลกุลเหล่านี้ซึ่งเก็บมาจากชั้นหินบาร์นีครีกในออสเตรเลียนั้นมีอายุย้อนกลับไปถึง 1,600 ล้านปีก่อนทำให้หลักฐานทางเคมีของยูคาริโอตย้อนเวลากลับไปเพื่อให้สอดคล้องกับหลักฐานทางพันธุกรรมและไมโครฟอสซิลมากขึ้น 7. จำนวนดาวเคราะห์ที่ค้นพบเพิ่มขึ้นเกิน 5,500 ดวง ในเดือนสิงหาคม ประมาณ 3 ทศวรรษหลังจากที่นักดาราศาสตร์ค้นพบดาวเคราะห์ดวงแรกนอกระบบสุริยะของเรา นักวิทยาศาสตร์ได้เปิดเผยว่าพวกเขาได้ค้นพบดาวเคราะห์นอกระบบใหม่ 6 ดวง ทำให้จำนวนดาวเคราะห์ที่เรารู้จักทั้งหมดเพิ่มขึ้นเป็นกว่า 5,500 ดวง การค้นหาดาวเคราะห์นอกระบบซึ่งทำได้ด้วยกล้องโทรทรรศน์ เช่น Transiting Exoplanet Survey Satellite TESS ยังคงเผยให้เห็นถึงความหลากหลายที่น่าทึ่งของโลกใหม่ทั่วทั้งกาแล็กซี นอกจากนี้กล้องโทรทรรศน์อวกาศเจมส์ เว็บ และหอสังเกตการณ์อันทรงพลังอื่น ๆ ยังให้รายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับโลกเหล่านี้ เช่น K2-18b ซึ่งเป็นดาวเคราะห์ที่มีขนาดระหว่างโลกกับเนปจูน ซึ่งอาจมีมหาสมุทรทั่วโลกอยู่ใต้ชั้นบรรยากาศที่หนาทึบ 8. ชิมแปนซีก็เช่นเดียวกับมนุษย์ที่ต้องเข้าสู่วัยหมดประจำเดือน นักชีววิทยาได้ตั้งคำถามเกี่ยวกับประโยชน์ทางวิวัฒนาการของสัตว์ที่มีชีวิตอยู่เกินวัยสืบพันธุ์มานานแล้ว มีเพียงวาฬเพชฌฆาตวาฬนำร่องครีบสั้นนาวาฬวาฬบลูก้าวาฬเพชฌฆาตปลอม และมนุษย์เท่านั้น ที่ทราบกันว่าเข้าสู่วัยหมดประจำเดือน แต่ผลการศึกษาใหม่ที่อาศัยการวิเคราะห์ฮอร์โมนในปัสสาวะชิมแปนซีในระยะยาวและเข้มข้นยืนยันว่า ชิมแปนซีในอย่างน้อยหนึ่งสถานที่คืออุทยานแห่งชาติคิบาเลของยูกันดา เข้าสู่วัยหมดประจำเดือน และยังคงมีชีวิตอยู่ต่อไป การศึกษาปัสสาวะซึ่งรวมถึงตัวเมียที่มีอายุระหว่าง 14 ถึง 67 ปี ระบุว่าชิมแปนซีเข้าสู่วัยหมดประจำเดือนเมื่ออายุประมาณ 50 ปี ซึ่งเป็นการเปรียบเทียบที่น่าสนใจสำหรับมนุษย์ที่มักเข้าสู่วัยหมดประจำเดือนเมื่ออายุใกล้เคียงกัน หลักฐานชี้ให้เห็นว่าในวาฬและปลาโลมาบางสายพันธุ์ ตัวเมียที่อายุมากกว่ามีส่วนช่วยในการเลี้ยงดูรุ่นต่อๆมา แต่ดูเหมือนว่าจะไม่ใช่กรณีของชิมแปนซี เนื่องจากสัตว์เหล่านี้ไม่ได้เลี้ยงลูกหลานที่เกี่ยวข้องอย่างไรก็ตาม ทฤษฎีหนึ่งก็คือวัยหมดประจำเดือนช่วยลดการแข่งขันในการเพาะพันธุ์ของไพรเมต ซึ่งนักวิทยาศาสตร์จะยังคงศึกษาวิจัยต่อไปในปีต่อๆไป 9. การเกิดของจระเข้ในอเมริกันครั้งแรกที่เป็นที่รู้จัก ตัวอย่างล่าสุดของเทคนิคการสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศที่เรียกว่าพาเทโนเจนซิส จระเข้อเมริกันตัวเมียตัวเดียวในสวนสาธารณะแห่งหนึ่งในคอสตาริกา ได้ให้กำเนิดลูกหลาน โดยไม่มีตัวผู้ปรากฏการณ์นี้ซึ่งมักพบเมื่อสัตว์เผชิญกับความกดดันด้านจำนวนประชากรอย่างรุนแรง เคยพบเห็นในสัตว์ชนิดอื่น ๆ มาแล้ว เช่นแร้งคอนดอร์แคลิฟอร์เนียที่ใกล้สูญพันธุ์อย่างยิ่งฉลามหลายสายพันธุ์มังโกรโคมโดและงูบางชนิด แต่ก่อนหน้านี้ยังไม่เคยพบเห็นในจระเข้สายพันธุ์ใด ๆ เลย จระเข้แม่ไม่ได้สัมผัสกับสัตว์ชนิดเดียวกันมาประมาณ 16 ปี และการวิเคราะห์ทางพันธุกรรมยืนยันว่าทารกในครรภ์เป็นโคลนบางส่วนของแม่ แม้ว่าสัตว์ชนิดนี้จะอาศัยอยู่ในกรง แต่การค้นพบนี้มีผลกระทบต่อญาติในป่าของมัน เนื่องจากสหภาพนานาชาติเพื่อการอนุรักษ์ธรรมชาติได้จัดประเภทจระเข้ในอเมริกันเป็นสัตว์ที่เสี่ยงต่อการสูญพันธุ์ 10. นักวิทยาศาสตร์พัฒนาจีโนมใหม่ที่มีความเป็นตัวแทนมากขึ้น สถาบันสุขภาพแห่งชาติของสหรัฐอเมริกาได้เปิดเผยจีโนมมนุษย์แบบใหม่ ซึ่งเป็นการปรับปรุงจีโนมมนุษย์อ้างอิงที่มีอายุกว่า 20 ปี ซึ่งจำเป็นอย่างยิ่งโมเดลใหม่นี้รวบรวมกลุ่มประชากรที่เป็นตัวแทนมากขึ้น โดยมีความหลากหลายทางชาติพันธุ์และเชื้อชาติมากขึ้น ซึ่งถือเป็นขั้นตอนที่จำเป็นสำหรับการปรับปรุงการแพทย์เฉพาะบุคคล ปัจจุบันจีโนมมนุษย์แบบใหม่ประกอบด้วยลำดับจีโนมของคน 47 คน แม้ว่าโมเดลนี้คาดว่าจะมีผู้คนประมาณ 700 คนในที่สุด ตัวอย่างอ้างอิงก่อนหน้านี้ส่วนใหญ่ดึงมาจากจีโนมของบุคคลเพียงคนเดียว โดยมีจุดข้อมูลอื่น ๆ มาจากผู้คนที่มีเชื้อสายยุโรปเป็นส่วนใหญ่ แม้ว่าจีโนมของคนสองคนจะเหมือนกันมากกว่า 99%โดยทั่วไป แต่การแยกความแตกต่างระหว่างบุคคลออกจากกันสามารถเผยให้เห็นข้อมูลเชิงลึกที่สำคัญเกี่ยวกับความเปราะบางของโรค และช่วยกำหนดการตัดสินใจในการรักษาทางการแพทย์ที่จำเป็นได้ 11 ค้นพบฟอสฟอรัสบนเอนเซลาดัสของดาวเสาร์ซึ่งเป็นสัญญาณสำคัญที่บ่งบอกว่าสิ่งมีชีวิตสามารถดำรงอยู่ได้ หลักฐานทางเคมีใหม่บ่งชี้ว่าดวงจันทร์ของดาวเสาร์อาจมีศักยภาพในการรองรับสิ่งมีชีวิต นักวิทยาศาสตร์ได้ประกาศในปีนี้ว่าพวกเขาพบฟอสฟอรัสในมหาสมุทรบนดวงจันทร์ที่ใหญ่เป็นอันดับ 6 ของดาวเสาร์ นั่นคือเอนเซลาดัสธาตุที่ 6 นี้มีความสำคัญต่อการดำรงอยู่ของสิ่งมีชีวิต นอกเหนือไปจากคาร์บอนไฮโดรเจนไนโตรเจน ออกซิเจน และกำมะถัน นักดาราศาสตร์ได้พบสัญญาณของธาตุทั้ง 5 บนเอนเซลาดัสแล้ว ดังนั้นการค้นพบล่าสุดนี้ ซึ่งตรวจพบในเม็ดน้ำแข็งที่เครื่องวิเคราะห์ฝุ่นจักรวาลของยานแคสซินีตักขึ้นมา จึงทำให้หินน้ำแข็งนี้มีแนวโน้มว่าจะเป็นสิ่งมีชีวิตนอกโลก หากคุณชอบเนื้อหา เรื่องเล่าตำนานทฤษฎีหรือแม้แต่ข้อเท็จจริง สามารถติดตามคอมเมนต์เพื่อแสดงแนวคิดที่แตกต่างได้ในช่องคอมเมนต์ นาทีนี้LOG-Q จบการบรรยาย และพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า